ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
นางสาววิชชุฏาเลิศฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดไผ่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี หก เดือน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหก หมู่ แปด ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนพูนพิทยาคาร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำเร็จประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง วิทยาลัยพละการศึกษาอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วุฒิการศึกษาพม เป็นการศึกษาด้วยตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำเร็จการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร
คนหนึ่งค
ประวัติการรับราชการ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูสองอันดับสอง โรงเรียนบ้านกลางใหญ่จังหวัดอุดรธานี หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองหญ้าปล้องจังหวัดขอนแก่น หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนหนองบัวน้อย จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนลำทองหลาง จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านผาเสด็จ จังหวัดหนองบัวลำพู สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา จังหวัดหนองบัวลำพู สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดไผ่ ตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรการนำเสนอผลงานที่มีแนวทางการปฏิบัติที่ดี Good Practice ในงาน Lab School Symposium สองพันสิบสาม ระดับประเทศ ได้รับโล่เกียรติคุณ ตามรอยพระยุคลบาท สร้างสัญชาติด้วยคุณธรรม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ หนึ่งครูดีเป็นสีแผ่นดิน ได้รับประกาศเกียรติคุณ ครูชุมชนสร้างคนดีเป็นสีแผ่นดิน ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนดีเด่นระดับเขตพื้นที่ หรือหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เลี้ยงตัวทั่วเออ